สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงครับกับ ห้า ประตูสุดฮิตทรงสวยๆแบบนี้นะครับ Ford Focus นะครับเป็น สองจุดศูนย์ ห้า ประตูปี สองพันสิบเอ็ด มือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะครับใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงมีรับประกันอีก หนึ่ง ปีโอ้โหบอกเลยว่าดีงามมากๆนะครับสนใจไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับรถคันนี้ไม่เคยชนเลยครับรถสวยเดิมมากๆนะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดครับใครที่สนใจนะครับราคาสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครจะผ่อนเน้นใช้งานผ่อนชิลผ่อนยาวฟรีดาวครับ สี่พันสองร้อย โดยประมาณผ่อน หก ปีครับทรงสวยเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับนี่นะครับใครชอบ ห้า ประตู Ford Focus เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับค่าย Ford นะครับคันนี้เช็คมาให้เรียบร้อยนะครับมีรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์หนึ่งปีต้องบอกเลยว่าซื้อได้สบายใจจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ชมดูก่อนนะครับรถอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับภายในสวยสะอาดนะครับมีจอมาเรียบร้อยนะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับตัวนี้งามๆเลยครับดูแลมาดีนะครับเจ้าของดูแลดีครับรถสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานนะครับสภาพเรียกว่าใหม่เอี่ยมนะครับใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับใครที่กำลังหา ห้า ประตูเน้นสีขาวเน้นราคาเน้นปีคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับกับปี สองพันสิบเอ็ด ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้า ประตูสวยๆภายในงามๆภายนอกเงาฉ่ำสีขาวโทนนิยม บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถแน่นอนนะครับซื้อง่ายสบายใจนะครับตัวนี้มีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์หนึ่งปีครับหายากนะครับบอกเลยว่าหายากมากๆที่จะกล้ารับประกันเกียร์และเครื่องยนต์หนึ่งปีนะครับภายในระบบไฟฟ้านะครับสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็โทรเจรจาได้เลยครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับและใครจะผ่อนก็เตรียมเอกสารได้เลยครับเครดิตดีฟรีดาวออกได้ทุกอาชีพนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยสมบูรณ์ครับชมดูก่อนนะครับห้าประตูทรงนี้ใครกำลังหานะครับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับรถแจ้งมาว่าไม่เคยชนเลยครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับดูไม่เป็นคัดไม่เป็นเราคัดให้เราเช็คให้นะครับลองชมคำนวณตรวจสอบกับงบประมาณนะครับแต่ถ้าท่านเน้นหาทรงสวยๆห้าประตูเน้นใช้งานผ่อนชิลผ่อนยาวผ่อนไปเลยครับ สี่พันสองร้อย บาทโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับใครไม่มั่นใจใน Ford Focus นะครับเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนของ Ford Focus นะครับย้ำอีกทีครับปี สองพันสิบเอ็ด ครับ หนึ่งแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยมีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ หนึ่ง ปี แจ้งจากช่อง YouTube การันตีให้ครับว่า ท่านได้รถแน่นอน รถสวยสภาพนี้มีมาให้ชมมีมาให้เลือกนะครับ เลือกที่ใช่จัดที่ชอบซื้อที่ไหว จะได้ใช้รถคันใหม่ได้อย่างมีความสุข นี่นะครับนำมาฝากแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ จะหารถสวยๆมาฝากสมาชิกให้เลือกให้ชม เอาไปใช้งานกันได้อย่างมีความสุขนะครับ เราคัดรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำและที่สำคัญคันนี้รับประกันให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ เกียร์และเครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลยครับสำหรับเรื่อง Ford นะครับ ก็รับประกันมาขนาดนี้นะครับ ซื้อได้อย่างสบายใจเลยครับ นี่นะครับ รถสวยสภาพนี้การันตีไม่มีชนหนัก มีรับประกันอีกต่างหาก มือเดียวป้ายแดง สภาพสวยงามๆเลยครับ ใครที่ชอบใครที่หา ฝากไว้พิจารณา คันนี้สวยจริงพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนเอกสารครบทุกอย่างขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ